เปิดก่อนได้เปรียบมานี่เปียง แม่งโหดร้ายจริงๆมานี่ ยัดตี หน้าแหกไหมไปครับถึงจะมาบวกแล้วปุ้มปุ้มนี่ครับผม80 เฟรม เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวหาที่กำบังก่อน สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ adpok พามาประกอบคอมนะครับเน้นทำงานเน้นเล่นเกมนะครับใช้สเปคคอมอะไรกันบ้างเรามารับชมกันเลยครับมาเริ่มกันที่ CPU นะครับผมวางอยู่ตรงนู้นนะครับจะเป็นตัว i7 13700 นะครับเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับสาย render นะเพราะว่ามีถึง 16 core 24 thread นะครับบอกเลยว่าใครที่สาย render นะครับต้องการเวลาในการ render ที่รวดเร็วนะครับเพราะว่าการที่มี CPU core และ thread เยอะๆเนี่ยมันจะช่วยการ render งานต่างๆทำได้ไวมากยิ่งขึ้นสมมุตินะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัว i5 นะครับงานของเราใช้เวลา render ประมาณ 30 นาทีใช่ไหมครับแต่พอมาเป็นตัว i7 แล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ 10-15 นาทีก็ render ได้เสร็จแล้วนะครับช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมทำงานเสร็จไวมากยิ่งขึ้นสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากมายเลยหรือว่าเราจะ render ไปด้วยทำงานอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะการที่มี CPU core และ thread เยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบมีคนช่วยทำงานหลายๆคนนั่นเองนะครับใครที่ทำงานลักษณะนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับหรือว่าใครที่ยังมีงบไม่ถึงตัว i7 จริงๆ i5 Gen 3 ก็น่าเล่นมากๆแล้วนะครับเพราะว่ามีถึง 10 core 16 thread ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับกับสายการทำงาน render เริ่มต้นนะครับถ้ามีงบหน่อยค่อยขยับขยายไปตัว i7 ก็ได้นะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็เล่นเกมได้ดีไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าการเล่นเกมสมัยเนี้ย core และ thread ขั้นต่ำสัก4 core 8 thread ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่นี่คือ 16 core 24 thread คือมันเหลือเฟือมากผมการเล่นเกมในปัจจุบันบอกเลยว่าเหลือเฟือนอกจากการเล่นเกมแล้วนะครับผมเรายังสามารถเล่นเกมไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วยหรือว่า stream ไปด้วยโดยที่ประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ลดลงเลยนะครับใครที่สายสตรีมเมอร์สาย creator สายตัดต่อต้องไม่พลาดเลยนะครับกับ CPU รุ่นนี้ต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดที่ผมแนะนำนะครับก็แนะนำเป็นเมนบอร์ดตัว gaming ขึ้นไปนะครับเพราะว่าตัว i7 นะครับมีถึง 16 core 24 thread แล้วก็ clock speed สูงสุดประมาณ 5.2 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งแน่นอนว่าต้องการการจ่ายไฟที่ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเสถียรนะครับถ้าเป็นเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นถามว่ามันใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้ครับผมถ้าใครไม่ได้แบบใช้ CPU render 100% ตลอดเวลาเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้นะในส่วนของเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นไม่ได้แบบเป็น gaming ภาคจ่ายไฟไม่ต้องเยอะมากก็พอได้แต่ถ้าใครแบบสาย render นะครับใช้งาน CPU หนักๆ 80% 90% 100% ขึ้นไปเนี่ยมันต้องการภาคจ่ายไฟที่ทนความร้อนสูงนะครับเพราะว่ายิ่ง CPU ประมวลผลหนัก clock speed สูงๆนะครับภาคจ่ายไฟมันก็จะร้อนร้อนร้อนพอมันร้อนปุ๊บบางทีภาคจ่ายไฟมันรับความร้อนไม่ไหวมันก็จะ drop การจ่ายไฟให้ CPU อย่างเช่น CPU นะครับมัน run 100% แล้วทีเนี้ยมันวิ่งที่ 5.2 กิกะเฮิรตซ์ใช่ไหมครับพอภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดมันร้อนปุ๊บมันอาจจะลดปริมาณการจ่ายไฟให้ CPU ทีนี้ความเร็ว CPU จาก 5.2 อาจจะเหลือ 4.9 4.5 4.2 หรือ clock speed ลงไปต่ำกว่า 4.0 นั่นเอง ทีนี้กลับกันถ้าเราเลือกซื้อเมนบอร์ดที่เหมาะกับ CPU ที่เราใช้ พอภาคจ่ายไฟมันร้อนนะครับ แต่มันก็ยังทนความร้อนได้อยู่ แล้วก็ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟได้ทัน มันก็จะป้อนไฟให้ CPU ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ CPU มันไม่ลด clock speed เลยนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับชุดระบายความร้อน CPU ในส่วนของชุดระบายความร้อน CPU ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเรนเดอร์หนักๆใช่ไหมครับ CPU มัน run 100%แล้วก็ clock speed มันสูง ถ้าตัว CPU cooler มันระบายความร้อนไม่ทัน อย่างเช่น พอ CPU มันโหลดไป 100%ปุ๊บ clock speed จากมันวิ่งที่ 5.2 พออุณหภูมิมันวิ่งประมาณ 95-100 องศาเนี่ยจากวิ่ง 5.2 ปุ๊บมันอาจจะ drop เหลือลงมาสัก 4.9 4.5 4.2 3.0 อย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อที่จะ save ไม่ให้ตัว CPU มันร้อนเกินไป แต่ถ้าเราใช้ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำหรือว่าตัว CPU cooler ที่ระบายความร้อน CPU ดีๆนะครับทีเนี้ยพอ CPU มัน run 100%แล้วใช่ไหมครับแต่ตัวระบายความร้อน CPU เนี่ยมันคุมความร้อนได้ดีมาก CPU มัน run 100%นะครับแต่ความร้อนเนี่ยวิ่งไม่เกิน 80 องศา clock speed ก็จะวิ่ง 4.9 5.1 5.2 แบบแช่ยาวๆเลยทำให้ประสิทธิภาพการเรนเดอร์เนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพการเล่นเกมเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพการใช้งาน CPU มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ก็งบประมาณก็ต้องสูงหน่อยนะผม เพราะว่าชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยดีๆก็ 3,000 up นะครับ ตัว CPU cooler ดีๆก็ 2,500 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องเลือกในส่วนของเคสที่ใหญ่หน่อยที่ต้องรองรับ CPU cooler รองรับ Liquid Cooler ยังไงก็ถ้าเลือกไม่ถูกทักมาหาเราได้นะครับผมเราก็รับประกอบคอม รับจัดสเปคคอมตามงบประมาณตามการใช้งานนะครับลง Windows ลงเกมพร้อมใช้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเมนบอร์ดแล้วก็ตัว cooler นะครับกลับมาที่ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับผมเมนบอร์ดก็ถ้าแนะนำนะครับก็เป็นตัวใส่แรมได้ 4 แถวก็ได้นะครับเพราะว่าในอนาคตเราอาจจะอัปเกรดแรมเพิ่มอีก 2 แถว ถ้าเราใช้เมนบอร์ดตัวเริ่มต้นบางทีมันมีที่ใส่แรมแค่ 2 แถว ในอนาคตถ้าเราอยากจะอัปเกรดเราก็ต้องถอดตัวเก่า แต่ถ้าเราใช้เป็นเมนบอร์ด gaming เนี่ยเราจะซื้ออีก 2 ตัวมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดบางรุ่นจะใส่ SSD M.2 ได้ถึง 2 3 4 สล็อตเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นก็จะใส่ได้ 1 สล็อตนะครับ ยังไงก็ลองถามตัวเองตอบตัวเองดูว่าเอ้ยเราเนี่ยการใช้งานในอนาคตเป็นแบบไหนต้องเลือกซื้อเมนบอร์ดยังไงดีนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลยอ่ะต่อมานะ ในเมื่อ CPU ของเรามี core และ thread เยอะแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นแรมความจุถึง 32 กิกเลยผมเพื่อให้สอดคล้องกับ core และ thread CPU ที่มีถึง 16 core 24 thread จะได้ทำงานควบคู่ไปได้ด้วยกันอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าแรมเราน้อยเนี่ยบางทีเราเปิดงานใช่ไหมครับ CPU มันประมวลผลไปสักประมาณ 40%นะครับเอาทำไมมันทำได้แค่ 40%เพราะว่าบางทีแรมเรามันเต็มก่อนนะผมแรมเรามี 16 กิกแล้วมันใช้งานไปเลย 90-95% ทั้งที่ CPU เนี่ยมันยังประมวลผล ได้ต่ออีกเยอะเลยนะครับแต่มันมาข้อมูลมันมาตันที่แรมก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแรมสอดคล้องกับความละเอียด CPU ด้วย ทีนี้พอเราใส่เป็นแรม 32 กิกแล้วใช่ไหมตัวแรมเนี่ยมันก็รับข้อมูลได้เยอะนะครับผมอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับคือปริมาณข้อมูลเนี่ยมันต้องการแรม 20 กิกถึงจะเพียงพอใช่ไหมครับพอเราใส่แรม 32 กิกปุ๊บปริมาณข้อมูลเนี่ยมันก็ไปอยู่ในแรมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันก็ส่งงานให้ CPU ได้อย่างราบรื่นนะครับจาก CPU ที่ทำงาน 40% ที่แรม 16 กิกใช่ไหมมันก็ขยับมาที่ 50 60 70%ทีนี้การใช้งานของเราเนี่ยก็จะ flow แล้วก็การทำงานโดยรวมเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อมาในส่วนของ SSD M.2 นะครับตัวนี้ก็เป็น Gen 4 X4 เลยนะผมให้การอ่านการเขียนสูงถึง 5,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับช่วยโยกย้ายไฟล์ต่างๆ อ่านเขียนไฟล์ต่างๆเนี่ยได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะผมเช่นไฟล์ 50 กิก 100 กิกเนี่ยครับก็คือโยกย้ายไฟล์ได้รวดเร็วมากๆนะครับหรือว่าใครจะเพิ่มฮาร์ดดิสก์เอาไว้เก็บข้อมูลอีกสักหนึ่งลูกก็ได้เพิ่มงบประมาณ 1,000 บาทนะครับอ่ะต่อมาผมในส่วนของการ์ดจอนะครับผมการ์ดจอก็เป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับ RTX 3060 ตัว 12 กิกนะครับมันจะมีตัว 12 กิกกับ 8 กิกนะถ้าใครมีงบมาเยอะเอาเป็นตัว 8 กิกก็ได้เหมือนกันผมในส่วนการเล่นเกมก็สามารถปรับ Ultra ได้แทบทุกเกมที่ Full HD นะครับแต่ถ้าเป็นตัว 12 กิกก็จะเล่นลื่นขึ้นมาหน่อยตัวนี้ก็สามารถเล่นเกมยอดนิยมอย่างเกม Hogwarts ได้อย่างลื่นไหลเลยอันนี้คือผมปรับ Ultra นะครับผมขยับให้ดูเห็นไหมปรับ Ultra เล่นลื่นนะผม frame rate ประมาณ 60-80 เฟรมได้เลยนะครับหรือว่าการทำงานหมุนโมเดลเรนเดอร์ต่างๆ สามารถทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของ power supply ก็เป็นตัว 600 วัตต์นะครับจ่ายไฟให้เพียงพอกับเครื่องในวันนี้อนาคตถ้าเราอยากจะอัปเกรดตัวการ์ดจอ power supply ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับผม CPU ถ้าอยากจะอัปเกรดไป i9 ก็ยังเอาอยู่ทั้งนี้ก็ต้องดูด้วยว่า CPU กับการ์ดจอเนี่ยมันกินไฟประมาณเท่าไหร่นะครับหรือว่าถ้าซื้อไปแล้วนะครับอยากจะอัปเกรดก็ทักมาปรึกษาสอบถามแอดป๊อกก่อนได้เลย ในส่วนของ CPU cooler นะครับตอนนี้เราก็ใช้เป็นตัว Air Cooler นะครับเป็นตัวชุดระบายความร้อนด้วยลมนะครับเครื่องนี้ลูกค้าไม่ได้แบบเรนเดอร์หนักมากผมเรนเดอร์นิดหน่อย CPU run ยังไม่ค่อยถึง 100%นะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ก่อนก็ได้อนาคตเราค่อยเปลี่ยนตัว cooler ที่ดีกว่านี้ หรือว่าจะยกอัปเกรดเป็นตัว Liquid Cooler ก็ได้เช่นกันนะครับเอาล่ะถ้าใครสนใจอยากสมัครกับคอมอยากจะสเปคคอมกับแอดป๊อกนะครับก็สามารถทักเพจหรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับขั้นตอนการจ่ายเงินก็มีหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าเป็นเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิจิช็อปรับ Shopee SPayLater รับ True Wallet นะครับออกใบกำกับภาษีได้ถ้าสะดวกยังไงก็สามารถทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ